โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ ชาวสมาชิก Nugget NG เอ้ย NG Nugget ทุกท่านนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการเติมเงินแบบใหม่ ซึ่งให้เราสามารถแนบสลิปไปได้เลย ตอนที่เราโอนเงินนะครับ ให้เรากดคำว่าฉันด้านล่างขวาสุดนะครับ แล้วก็กดคำว่าเติมเงินครับนี่ ให้เราเลือกธนาคาร ธนาคารตรงนี้จะเป็นธนาคารของฝั่งบริษัทหรือฝั่งเว็บไซต์นะครับ กดเข้าไปกสิกรนะครับ แล้วก็เลือกเงินฝากธนาคารเงินฝาก ให้เราเลือกเป็นอันนี้จะเป็นธนาคารของเรานะ คือเราใช้ธนาคารไหนโอนไปก็กรอกธนาคารนั้น ทีนี้ประเภทเงินฝากก็ให้เราเลือกเป็น KBank นะครับ KBank เนี่ยจะเป็นเงินโอนจากมือถือ ส่วนใครที่ไม่มีมือถือโอน ATM เลือกอันที่ 2 ใครที่ไปโอนเงินทางธนาคารโดยตรงเลยก็คือกดอันที่ 1 อันนี้ผมจะโอนผ่านมือถือกดอันที่ 3 นะครับ นี่ กรอกหมายเลขบัญชีผู้ฝากกรอกหมายเลขเราที่เราจะโอนไปนะครับ กรอกเสร็จแล้วนะครับให้เรา206กรอกหมายเลขบัญชีเสร็จแล้วให้เรากรอกชื่อผู้ฝากก็คือชื่อเรานั่นแหละชื่อของบัญชีข้างบนเนี่ย นะครับทีนี้ยอดฝากก็คือขั้นต่ำ301 บาทเนาะเราจะกรอกเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น301 บาทนะครับ อาจจะเป็น สูงสุดก็คือ 1 ล้านต่อครั้งนะครับโอเค ก็คือให้เรากดคำว่ายืนยันนะครับ พอกดคำว่ายืนยันเสร็จปุ๊บก็ให้เรานะครับ สังเกตดีๆนะครับ การเติมเงินครั้งนี้นะครับ มันจะมีช่องการแนบสลิปไปเลยนะครับ ไม่ต้องแจ้ง support อีกแล้วนะครับกดเข้าไป กดคัดลอกนะครับ ก็คือกดคัดลอกหมายเลขบัญชี ชื่อนางสาว กันที่มานะครับ ก็คือธนาคารกสิกรไทย ให้เราสลับ F นะครับ ทีนี้ไปโอนตังนะครับ ทีนี้ โอนตังก่อนนะ โอนตังปกติเลยครับทุกคน กสิกรเนาะ กรอกเลขบัญชีนะครับ แล้วก็301 บาทนะครับ บันทึกช่วยจำตรงนี้อยากให้ทุกคนนะครับ พิมพ์นะครับ เขาเรียกอะไรนะชื่อของตัวเองนะครับ ก็คือเป็น username ของตัวเองนะครับ เป็น username ของตัวเองนะครับusername ของตัวเอง โอเค บันทึกช่วยจำตรงนี้เป็น username ของตัวเองนะครับอันนี้ก็คือกดคำว่าตรวจสอบ พอกดตรวจสอบเสร็จปุ๊บให้เรากดคำว่ายืนยันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยให้เรากลับไปแนบสลิปครับทีนี้ นี่นะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาครับ มันจะมีช่องให้เรารบกวนส่งสลิปประวัติการโอนนะครับ ให้เราทำการนะครับแนบสลิปตรงนี้ได้เลย นี่มันก็จะขึ้นให้เราแนบสลิปนะ นี่ก็เลือกสลิปให้ถูกด้วยนะครับ เลือกสลิปให้ถูกด้วยนะ อันไหนวะทุกคนวะ อันนี้เปล่าวะ อันนี้นะครับ กดเลือกนะครับ แล้วก็พอมันขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วให้เรากดยืนยัน หรือถ้าใครแนบสลิปไม่ได้ แนบสลิปไม่ได้ให้เราไปแก้ไขสลิปก่อนนะ ก็คือทำให้มันเล็กลง คือแคปหน้าจอเสร็จปุ๊บตัดกรอบให้มันเล็กลงเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็คือมาแนบใหม่ลองดูนะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันครับ ฟึบแบบนี้ ได้ไหม นี่นะครับ มันก็จะเด้งมาแบบนี้ ก็คือเราไม่ต้องแจ้ง support อีกแล้ว แต่ถ้าเราร้อนใจเราก็ แจ้งเพิ่มเติมไปได้นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องแจ้งแล้วนะครับ ก็คือรอตังเข้าได้เลยนะครับ ทุกคน โอเคเนาะ ก็ขอฝากวิดีโอการเติมเงินแบบใหม่ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ